ครับ สวัสดีครับ 10 นิ้วไอ้หนุ่มลูกทุ่งบ้านนาบัญชาเดวรี มารายงานตัวแล้วครับพี่น้อง มารายงานตัวแล้วครับ วันนี้จะพาไปชมอะไรครับ ครับพี่น้อง จะพาไปชมป่าข้าวโพดนะครับผม อันนี้ปลูกไว้ประมาณ 7 ไร่กว่านะครับผมพี่น้อง นี่ครับ สุดประมาณ 7 ไร่กว่านะพี่น้องนะ ปลูกไว้ครับพี่น้องครับ สวยเลยพี่น้องเอ้ย ปีนี้ ฝักใหญ่ๆ นี่ครับพี่น้อง ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดพี่น้อง เนี่ย ชาวไร่ ชาวสวนก็อยู่อย่างนี้แหละครับพี่น้อง ว่างจากงานก็มาดูทรงดูสวนพี่น้องเอ้ย ความสุขนะครับ ของนี่แหละครับพี่น้อง ความสุขของไอ้หนุ่มลูกทุ่งบ้านนาบัญชาเดชวรีนะครับผม ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับผม ปีนี้ทั้งมันนะฮะ ทั้งมันทั้งข้าวโพดทั้งอ้อยนะครับผม สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆพี่น้อง บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดครับ คลิปนี้นะครับพี่น้อง คลิปนี้นะ ครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอให้ร่ำรวย แก้วแหวนเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะครับ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกท่านทุกคนครับ เพื่อนๆครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ